สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการโอนเหรียญจาก Binance ไป Exchange Gate dot io นะครับผมด้วยเงิน Usdt นะครับผมแล้วก็ เหรียญ Iost นะครับผมแบบง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เบื้องต้นก็จะมาโอนเหรียญในส่วนของ Usdt กันก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอนี้นะครับไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการสาธิตวิธีการโอนเหรียญจาก Exchange เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับ Usdt นะครับโอนจาก Binance ไป Gate.io นะครับ เบื้องต้นเพื่อนๆ ก็ต้องเปิดแอปพลิเคชันของ Gateio แล้วก็ Binance Standby รอไว้เลยนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ Gate.io นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ในส่วนของหัวข้อ Trade นะครับผม เพื่อที่เราจะหาเหรียญที่มีชื่อว่า Usdt นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ไปที่ Trade ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค้นหานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ ในส่วนของการโอนเหรียญ Usdt นะครับหรือว่าดอลลาร์นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณ หนึ่ง Usdt นะครับผม เบื้องต้นก็เข้าไปหาก่อนเนาะ นี่นะครับไปที่ Trade นะครับเพื่อนๆ ไปที่ Trade ที่อยู่ปุ่มตรงกลางนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ Gate dot io นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเข้าไปที่ Trade เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ เราก็กดนะครับที่เขียนว่า Usdt นะครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็สามารถค้นหาเหรียญที่เราต้องการได้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเปิดในส่วนของการเทรดตัวอื่นอยู่นะครับ Usdt นะครับ slash USD นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สาม จุดด้านขวามือนะครับ เพื่อนๆให้กดคำว่า Usdt เติมเงินนะครับเพื่อนๆ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Usdt นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็น chain ของเขานะครับ เราก็จะมาเลือกตรงที่ Tron นะครับผม ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดนะครับ ไม่งั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่แอปของ Binance นะครับผมก็จะอยู่ในหัวข้อ Wallet นะครับเพื่อนๆ ในตัวอย่างนี้นะครับผมมี Usdt อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหก เหรียญนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะโอนตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็สามารถกดไปที่ Usdt นะครับ หลังจากนั้นซ้ายมือด้านล่างนะครับ เขียนคำว่า Withdraw นะครับ หรือว่าการถอนเงินเองนะครับ เพราะว่าเราจะต้องถอนเข้าไปที่ Gate dot io นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับให้เราคัดลอกที่อยู่นะครับใน Gate dot io นะครับ เข้ามาวางนะครับ อันดับแรก จากนั้นเลือกข้างล่างสุดนะครับเพื่อนๆ Tron นะครับ Chain Tron ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ ศูนย์จุดเก้าเก เก้าเก้าเก้า นะครับ Usdt ก็ประมาณหนึ่งนะครับ หนึ่ง ยู เอส ดี นะครับ ประมาณหนึ่งเหรียญนะครับ ในส่วนของการถอนเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็หลังจากนั้นก็กดสามารถกด confirm ไปได้เลยนะครับผม พอกด confirm ปุ๊บ เขาจะให้เราใส่นะครับจำนวนเหรียญที่เราต้องการที่จะโอน ผมจะกด max ไปเลยนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดหกสอง นะครับเพื่อนๆ จะสังเกตด้านล่างนะครับ เขาจะบอกว่าเราจะได้รับที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกสองสามห้า นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งเหรียญเองนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรากดยืนยันแล้วนะครับ เราจะมีการ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ เขาจะให้เรายืนยันในส่วนของความเสี่ยงในการโอนเหรียญนะครับเพื่อนๆ ต้องอ่านให้ดีๆนะครับ เลือก chain ให้ถูกนะครับ ทั้งสองที่นะครับ ไม่งั้นเหรียญอาจจะไม่เข้านะครับเพื่อนๆ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เมื่อเราเข้าใจนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ เราสามารถกด ติ๊กถูกนะครับ ข้างบนเนาะ แล้วก็กด confirm นะครับ เพื่อยืนยันอีกรอบนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะให้เรา confirm อีกรอบเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ โดยการส่งโค้ดไปที่มือถือที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็รหัสโค้ดที่ส่งไปในอีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้รับอีเมลกับ รหัสมือถือแล้วเราก็เอามากรอกลงในสองช่องตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็เข้าไปที่อีเมลแล้วก็เข้ามานะครับ ในส่วนของรหัสนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนทำเป็น by step ไปนะครับ ถ้าทำครั้งแรกผ่านแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหา แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องดูในส่วนของ chain ให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่งั้นโอกาสที่เหรียญจะหายก็มีสูงนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะแจ้งให้เรานะครับ ทราบว่าการโอนเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่ยากนะครับ โดยปกติจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ เหรียญก็จะเข้าไปใน เกต ดอท ไอ โอ นะครับ สำหรับการถอนเหรียญเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การ ถอนเหรียญนะครับ หรือว่าโอนเหรียญจาก Binance เข้าไปที่ เกต ดอท ไอ โอ โดยใช้เหรียญ Iost นะครับผม ตัวนี้ก็จะ มีขั้นตอนไม่ยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมมีเหรียญ Iost อยู่ แปดแปดเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะโอนตรงนี้นะครับ เข้าไปที่กระเป๋า เกต ดอท ไอ โอ นะครับ อันนี้เป็น แอปของ Binance นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาโอนเหรียญกันนะครับเพื่อนๆ ค่าธรรมเนียมในส่วนของการ ถอนด้วย Iost นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่ง Iost นะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ณ ตอนนี้ก็ราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง เหรียญนะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่กระเป๋านะครับ หลังจากนั้นเรา search ค้นหานะครับ เหรียญ Iost นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ราคาล่าสุดของเหรียญตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า เหรียญ ยู เอส นะครับ เพื่อนๆ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ไม่น่าจะถึง หนึ่ง บาทนะครับเพื่อนๆ หรือตีกลมๆประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่จะโอนเหรียญเข้าไปใน Gate dot io นะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะไป Trade ในส่วนของเหรียญอื่นๆนะครับ โอเคก็ในส่วนของเหรียญตัวนี้นะครับก็เหมือนกับเราโอน Usdt เลยนะครับเข้าไปที่เหรียญที่เรามีอยู่นะครับหลังจากนั้นกด Withdraw นะครับเพื่อนๆก็ขั้นตอนก็เหมือนอการโอนเหรียญ Usdt นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับข้างล่างเขาจะเขียนว่าค่าฟรีนะครับอยู่ที่หนึ่ง Iost นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าไม่แพงนะครับทีนี้เราไปที่แอป Gate dot io นะครับเพื่อนๆก็เราเข้าไปค้นหาเหรียญ Iost นะครับที่ในกระดาน Trade ของเรานะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกเข้าไปได้นะครับ พอเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถค้นหาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆจากจุดทางด้านซ้ายมือด้านบนเนาะหลังจากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Iost นะครับ Iost นะครับ slash Usdt นะครับเพื่อนสังเกตดีๆนะครับเป็น slash Usdt หลังจากนั้นไปที่สามจุดด้านขวาเหมือนเดิมนะครับเลือก Iost เติมเงินนะครับเพื่อนๆสำหรับหน้าต่างนี้นะครับนอกจากที่เราจะกดคัดลอกที่อยู่ด้านบนแล้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใส่ตัวยืนยันนะครับตัวด้านล่างนะครับเป็นรหัส คิว อาร์ Memo นะครับเราต้องใส่ด้วยนะครับเพื่อนถ้าเราใส่แต่รหัสที่อยู่แล้วก็เราไม่ได้ใส่รหัส Memo นะครับเหรียญอาจจะไม่ถึงกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเวลาเรากด Copy นะครับถ้าเขาให้มีให้ใส่เราต้องเราต้อง Copy ไปใส่ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคหลังจากนั้นนะครับเรา Copy ที่อยู่นะครับของ Gate dot io จาก คิว อาร์ ด้านบนนะครับเอามาใส่นะครับเพื่อนๆพอเรากดใส่แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเขียนว่า Iost นะครับเห็นไหมครับด้านล่างเขาใส่คำว่า Memo นะครับเราจำเป็นที่จะต้องใส่ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ใส่เนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับในส่วนของการโอนเหรียญไม่สำเร็จนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราต้องไปเอาที่อยู่ของ Memo นะครับจาก เกต ดอท ไอ โอ นะครับเอามาใส่ด้วยนะครับเพื่อนๆเราสามารถคัดลอกได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ในแอปของ Binance นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับทุกครั้งที่ใส่นะครับเพื่อนๆอย่าลืมสังเกตนะครับแล้วก็เช็คให้ดีๆนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับเพื่อนๆทั้งซ้ายขวานะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าเหรียญจะเข้าที่ผมอยู่ที่ แปดแปดแปดจุดหนึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับแปดแปดเก้า ในการส่งแล้วก็รับจะอยู่ที่ แปดแปดแปดจุดหนึ่งหนึ่ง ก็จะเสียไปที่หนึ่ง Iost นะครับเพื่อนๆตรงนี้จะค่าธรรมเนียมถูกมากๆเลยนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เชนของตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับหรือปิดปรับปรุงแล้วก็จะต้องไปใช้พวก Usdt ก็ได้นะครับก็จะเสถียรด้วยนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเราก็ อ่านข้อตกลงนะครับ แล้วก็ทบทวนนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับเพื่อนๆในส่วนของการโอนเหรียญนะครับ เราก็ติ๊กถูกที่ว่าเราได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจในส่วนของความเสี่ยงในการโอนเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กด confirm ไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ confirm ขั้นตอนนี้แล้ว เขาก็จะให้เรายืนยันด้วยรหัสของอที่เขาส่งมาให้นะครับ ทั้งจากมือถือแล้วก็ในอีเมลนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปก๊อปนะครับ ในส่วนของตัวเลขเข้ามานะครับมามาใส่เนาะ หลังจากนั้นก็ยืนยันนะครับ submit ไปอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เหรียญก็จะเข้าไปในแอปของ Gate dot io นะครับ อ่าตอนนี้ก็รอนะครับเพื่อนๆ จะสังเกตด้านบนนะครับ เวลาอยู่ที่ ศูนย์เจ็ดจุดสามสี่ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกทีหนึ่งว่าเหรียญจะเข้าประมาณกี่นาทีนะครับเพื่อนๆ สังเกตในส่วนของเวลาด้านบนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับมีข้อความเข้ามาที่ ศูนย์เจ็ดจุดสามเจ็ด เห็นไหมครับเพื่อน ก็ประมาณ สาม นาทีนะครับ ห้า หก เจ็ด ประมาณ สาม นาทีเนาะ ก็มีข้อความเข้ามาละว่าสามารถโอนเหรียญเข้าไปผ่านเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ที่ ศูนย์เจ็ดจุดสี่สอง นะครับเพื่อนประมาณ ห้า นาทีพอดีนะครับ เหรียญได้เข้ามาในกระเป๋า Gate dot io เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนจะสังเกตเห็นนะครับ แปดแปดแปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็สามารถเอาไป Trade นะครับ หรือว่าไปขายเป็น Usdt หลังจากนั้นก็เอาไป Trade เหรียญอื่นได้นะครับ ในกระดาน Trade ของ Gate dot io นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านเพื่อนชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำวิธีการโอนเหรียญนะครับ Usdt แล้วก็ Iost แบบง่ายๆนะครับ ฉบับมือถือ แล้วก็ฉบับในส่วนของมือใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ